Oh my gosh เยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบช่อง Nonny dot com แล้วนะคะ วันนี้เรามีพัสดุกล่องยักษ์มานะคะ คือแบบ oh my god ใหญ่มากๆนะคะ นี่ <laughs> ปิดฝาไม่ได้ โอ้ย ใหญ่ไหมเทียบกับหน้า อันนี้เป็นกล่องแบบไม่ทราบไซส์เลยนะคะ ยาวและใหญ่มากๆนะคะ ส่งมาจากร้าน ch underscore toy shop นะคะ นี่เลยก็เป็นร้านใน ไอ จี นะคะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีของอะไรส่งมาถึงเรานะคะ เยอะมาก มาเปิดกันเลย โอ้ ทุกคนซองเยอะมาก นี่อันนี้เขาบอกว่าจะส่งมาให้เป็นซองสุ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทั้งหมดห้าซองเลย โอ้โห เดี๋ยวเราไปรอแกะในช่อง Nonny Diary นะคะ ใครอยากดูคลิปแกะซองสุ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ ว่าจะได้อะไรคุ้มแค่ไหนก็ไปดูที่ช่อง Nonny Diary เลยนะคะ รอติดตามกันได้เนาะ โอ้ my gosh เยอะมากนะคะ ก็ขอขอบคุณร้าน ch underscore toy shop นะคะที่ส่งมาให้รีวิวนะ ก็พวกนี้นะคะจะเป็นสินค้าที่ร้านทางร้านขายอยู่นะคะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ มาเริ่มกันดีกว่า คือเยอะมากจริงๆดู โอเคมาดูกันนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลยเป็นนกฮูกนะคะ slow มากๆเลยจะเป็นแบรนด์ของ Squidsu นะ ตัวนี้ก็ถือว่าหายากอยู่ ไม่ค่อยมีร้านไหนขายเท่าไหร่นะ เป็นอันนี้เลยจะเป็นขนมปังนะคะของ Mother Garden นะคะของ Creative Yoko นั่นเองนะ นี่นะคะ ของแท้นะ ตัวนี้ slow มากๆเลยนะคะ นี่มีความ slow ด้วยนะ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่ Mother Garden ก็จะไม่ค่อย slow นะ แต่อันนี้ก็ถือว่ายัง slow อยู่นะคะ คืออะไรอะทุกคน มันเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่า อันนี้เป็นของแบรนด์อะไรไม่รู้เหมือนกัน นี่มันเป็นอย่างนี้อะ เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ข้างบนนิ่มๆ แต่รู้สึกว่าเหมือนข้างในแข็งๆ เราจะแกะยังไงดีเนี่ย ตรงนี้แปะเทปมาแบบแน่นหนามากๆเลยอะ งั้นตัวนี้ขอยังไม่แกะแล้วกันเนาะ แต่ว่าขอบคุณนะคะ ต่อไป ทวิงนี่จะเป็นขนมปังหนอนนะคะของอีริกนะคะ นี่เลยแพ็กเกจ เฮ้ย slow มากทุกคน เฮ้ยคือนี้ดีมากอะแบบนุ่มมากๆเลยปกติถ้าบีบในแพ็กเกจมันจะมีลมอยู่ใช่ไหมแต่นี้คือไม่มีลมเลยดีเวอร์ เออไปค่ะ เป็น นี่ อุ๊ย อันนี้อยากได้มานานแล้ว เป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทแบบนี้ของ Popular Box นะ ตัวนี้จะเป็นตัวโดนัทที่ให้ paint เองนะคะ คือจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อสกูชี่นะ แต่ว่าเราต้องเอามาลงสีหรือว่า paint เองนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมา paint ให้ดูนะ มีเป็นอะคริลิกเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมา paint ให้ดูนะ นี่หยิบขึ้นมาสองอัน อันแรกจะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นแซนด์วิชนะคะของอะไรอะจิ๋วๆแบบนี้เลย บอกเกี่ยวกับนิ้วก้อยอะ เล็กเวอร์อะ มันเป็นนิ่มๆนะคะ เป็นแบบตรงกลางแข็งนะ แต่ข้างนอกนิ่มนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ ของ เจ ดีมนะคะ เป็นกล่องเหมือนแบบ เป็นแบบ lunch box หรือเปล่า เปิดออกมาชึบ อุ้ย เป็นอันนี้ทุกคน มันคืออะไร อุ้ยนิ่มๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเล่นเลย มีสองชิ้นนะคะ หยิบออกมาเล่นได้ แบ่งกันเล่นได้ ใครมีพี่น้อง เอ้ย มันแปลกมากทุกคนดู นุ่มมากๆเลยอะแล้วก็แบบ มันดูแบบยืดๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่า เป็นอันนี้โดนัทของ Creative Yoko เหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ นี่เลย น่ารักอะชอบ คือเราก็อยากสะสมแบรนด์ Creative Yoko แต่ว่าหาไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าร้าน ซี เอช underscore toy shop มีขายนะ ไปส่องกันได้ใน ไอ จี เลยค่ะ นี่ ต่อไปเป็นอันนี้ อุ้ย ครีมพัฟคาเฟ่ดีเอ็นตัวนี้บอกเลยว่าหายากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีร้านไหนขายแล้ว rare มากๆ เป็นแท็กนะ คาเฟ่เดนครีมพัฟนี่จะเป็นไส้ครีมเลยอะแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์คาเฟ่เดนด้วย เฮ้ย คือส่งมาเยอะมากเลย ขอบคุณมากเลย ของมูลค่านี่เป็นพันเลยนะเนี่ย ต่อไปค่ะทวิงอ้าว เราเจอ lunch box อีกแล้วนะคะ โอเคมาเปิดกันเป็นการทวิงอันนี้จะเป็นไส้อะไร ไส้เนื้อหรือเปล่า เหมือนเป็นแซนด์วิชสองอันแล้วเขาก็เอามาหั่นใช่ไหม คือตรงนี้บอกเลยนิ่มมาก ตรงแบบนิ่มแบบฟินมาก แต่ว่าตรงกลางแข็งอะอันนี้ตรงกลางแข็งนะคะ <laughs> อยากกิน นี่เรามีแซนด์วิชแบบนี้สองไส้นะคะ โอเค เป็น นี่ อันนี้จะเป็น Lordy Toast ของ Bredo แล้วตัวนี้ก็บอกเลยว่าหายากมากๆ เพราะว่ามีตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยรุ่นเก่าๆเลย ตรงเนี้ยเป็น Bredo แท้นะคะ เป็นแบบนี้ มันจะมีที่ใส่โทรศัพท์ด้วยแกะออกมาแล้วมันจะวางโทรศัพท์ได้ตรงช่องๆตรงเนี้ย อันนี้ก็ไม่เคยมีขอบคุณนะคะ นี่คือที่ส่งมาทั้งหมดยังไม่เคยมีเลยนะ ต่อ วิ่ง เพนกวิน iBloom oh my gosh ทุกคนนี่ เป็นเพนกวิน iBloom สีฟ้านะคะ Little Penguins นะคะ ของ iBloom นะ oh my gosh อุ้ย slow ด้วยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ใครอยากได้ลองไปดูกันได้นะคะ ที่ ch underscore toy shop นะคะ รีวิวจนปวดมือแล้วนะเนี่ย ยังไม่หมดอีกนะ คือยังเหลืออยู่เยอะเลยอะต่อไปเป็นอันนี้ เป็นอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น bun นะคะ ที่มีหน้าผู้หญิงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเหมือนแบบยาสีฟันอยู่บนหัวหรือเปล่า แล้วก็ถือกบนะคะ อันนี้ไม่เคยเห็นอะ Cutie Creative Queen หน้า Star เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นหล่นหล่น เป็นของ Cutie Creative ทุกคน เฮ้ย Cutie Creative มี bun แบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้เลยอะ เฮ้ย มีแท็ก ไม่เคยเห็นร้านไหนขายเลยอะเป็นของ Cutie Creative นะคะ โอ้ my god ไปดูกันได้เลยนะคะร้านนี้ อ่ะ ชึบ อู้ อันนี้เป็น bun ที่สแตมนะคะ เป็น bun choco chip ใช่ไหม นี่นะคะ ทำร่วมกับสามแบรนด์นะคะ Cutie Squishy พี ที Squishy Lover แล้วก็ Stamp Band Chris นะคะ เป็นโนเป็น bun แกะแบบนี้นะ น่ารักอะ slow ด้วยอะ slow มากตัวนี้ สุดท้ายแล้วจะเป็นอันนี้ เป็น bun ของ Creative Kyoko นะคะ มีขนมปังอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นแบบเซตเบเกอรี่ เฮ้ย แต่ว่าที่ส่งมานี่เป็นเบเกอรี่เกือบหมดเลยนะเนี่ย นี่นะคะ เรามีขนมปัง มีปังแบบนี้ มีโดนัทด้วย มีแบบโรตีโทสขนมปังปอนแล้วเปิดร้านเบเกอรี่ดีกว่า โอเคนี่นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้นะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะที่ ไอ จี นี่เลย ch underscore toy shop นะคะ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามคลิปแกะซองสุ่มสกุชชี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่ช่อง Nonny Diary นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ คือส่งมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มีมูลค่าเกือบ สามพัน เลยนะ คือแบบ